สภาพรังสีเนี่ย
สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับน้องแก้มสกาวเดือนละคน
เอา
OFFiCIAL
ไอ้
มาบอกมาบอก
สั่นลงไปแพ้เงินสิถ่ายรูปไปไกลสิเป็นบ่อน้ำสีสิบ่ครับ
ใช่
โอ้ยบังหลาคือโปรดิชั่นดูงามแต่ลูก หลาคือบ่งามลูก ครับ
มันมึนแหม
เจ้า
เคยกินบ่บักเขือคืน
เจ้าไว้ร้านนี้
ฮะ
เจ้าไว้ร้านนี้ห้องไหนก่อน
เอาตาไว้รถไอ้ตาไว้หมดนั่นล่ะ
เสียวหนามาจุเฮาไกลๆเห็นหยังกะวะ
มันบ่ได้ยินเด้มันอยู่ไกลลำโพงเด้
ไอ้ ยายหมอดยายจะไปยืนอยู่ข้างมันไป ฉันสิว่าอะไรหันกล้อง
บ่ตลกนะ แม่ครับครับแม่ครับบ่ตลกแม่ ครับแม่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 ครับ เออ
ขึ้นไหมครับขึ้นไหม นั่งอยู่เขาหล่มทวนเลยแหม
มึงก็มาเห็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเออ
ตอนไหน
ผมมาเป็นผมสื่อผู้เดียว ไอ้ก็ไม่สนิท
คนเดียวกันแม่นบ่ คนเดียวกันตี
ครับแล้วจังคนเดียวกันบ่บู
ตี
แล้วก็ใช่ไหมแล้วก็ใช่ไหม เราเล่นตลกยังวะ เรียกว่าเราเล่นตลกยังไง
คันแม่นบ่มีเครื่องเสียงสิได้ยินเสียงอยู่น่ะ
ตี
คักโคตรเลย
โอ้ย
ก็ว่าบอกว่าอ่ะแบบบูแบบบู
การถามเราได้สิถามเราจะไปกินขี้มา
อุ้ยแรงอยู่นะ
ขันเจ้าถาม
ถ้าพี่ดักดมนี่ก็พอแห้งแล้ว
ขันเจ้าถามคำนี้ดูเสือได้บ่แม่นั่นที่เศร้าเบิ่งหมอลำไปประมาณ8
อีหลีสัว
ปีนี่ล่ะถ้าจะกลับขึ้นมาเบิ่งใหม่
อุ้ย
ไปแพงเงินกันคือกันละ
ก็บ่บอกให้ตั้งกล้องแต่ที่แรกเลยศูนย์
ไปแพงเงินกัน ทำจิตใจให้บริสุทธิ์
เอิญกลับขึ้นมาอีกแล้วกลับขึ้นมาอีกแล้ว
ดีว่าอะไรคุณ
ขับเบียงร้านนี้ดิ
ฮะ
ครับ ไปแพงเงินกันทำจิตใจบริสุทธิ์ครับแม่ครับ ผมงามโอ้ยผมงามนะ
ไม่ยากเรายกตัวอย่างเดียวเรา
ฮะ บางเอียนยังเหยียบตาย
โอ้สายเอ็กหนานี้ยังดึงไรเข้าของไม่ไก่ ไม่ไก่แม่
กูกลายเป็นแม่แล้วมัน
แม่ตายแล้ว
แม่ตายจะโดนไฟคือว่า
เออแม่ตายฮะ
แม่ตายละ ครับแม่ครับแม่ครับ
กะสิเน่าแล้วตัวกะสิปานนั่นเนาะ
แม่ตายละ
เอาเข้ามาดีเลย
แล้วก็สิอม ไปตะโดนแล้วไม่ได้บอกไหม
ฟ้ามันยังสามช้ำฉ่ำ
ตี
ฉ่ำ โอ้ยจะไปมาบัง
มันแม่นี่ตี ฮะ ก้อยปลาตี เออเอารถไอ้ กระเทิงหิวข้าวกระเทิงอยากนอน อาจจะมาแนวใดบุ
อยากมี
เออกระเทิงอยากหนีนี่ เดี๋ยวเพิ่นสิมาหาใส่
โอ้ยส่วนแม่ยางน้ำกลเลย น้ำกลเขามาในหันนี่
ว้าย
ว่าเรื่องตีดักเราหิวเขาเลยสิ
<laughs> เดี๋ยวใจ ผมตีดักกับอันนี้รถตีหิวข้าวทันทีเลย
ว่าแต่ว่าแล้วมีบายบายบอกเนี่ย ครั้งนี้ปึ๊กเมื่อวานนี่
<laughs> เดี๋ยวตำเอิกเลยตี
ตำเมือกมาฮอดลิ้นปี้ไปแล้ว
โอ้ย
ตี
ขนาดคมคอ
เย้ คักกระปอบ
ตี
แม่นเว้าเล่นเลยอีหลีเด้
เอา
ให้ก็ปอดไม่ยากอีก
ตั้งแต่กูอยู่วงหมอลำมากูก็หัวคันทุกปีละ
<laughs> คักเนาะ เอาอีจาม จามมึงอย่าเห็นหน้าอยากใส่อาย
โอ้ยโอ้ย
ปกติมึงก็เป็นอยากอยู่
เรื่องตำบลเรื่องผลิตภัณฑ์
อยากขมีครู มึงเขาแล้วบ่เหล่ามึงเจ้าของข้าแต่ตะมะหัว
ไม่อยากเกิดมาแบบโครงหน้าสวยเลย
โอ้ย งามแล้วตีนี่ ยายเมื่อบานแล้วบ่
อันนี้คือสวยที่สุดแล้วใช่ไหม
เอาแล้วแล้วผมเนี่ย
ตีเอามากินข้าวนะมึงก็ซื้อเนี่ย โอ้โอ
ย่างไปยังย่าง
ใช่ล่ะ
ย่างยังไง
เป็นยังล่ะ
ดักทอดครับดักทอด
ดัก
ดักไม่ทอด ดักที่แอนดีแล้ว
จะอย่างว่าไอ้ต้นเราแกงไปแกงมา
เออก็เฮ็ดแบบมันไหน
โพดโพด
ที่ไม่ใช่เขาบอกว่าแกงไปแกงมา
มาเอาเด้อโทรศัพท์อ่ะ โอ้เมื่อนำได้ เอ
ทำไมมันถึงเยอะจัง
ยกกองไก่แต่นอกไปเนาะ
ฮะ
โพด
เขาก็จะให้เอานั่นออกมาให้เยอะ
โพด ไอ้พดไปไหนไอ้พด เหมือนอีนี่เขาว้า
โอ้
โอเคครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ขอขอบคุณผู้ติดตาม
ไป
ขอบคุณผู้กดไลค์
มาลงคลิปยัง พุทธได้3 นาที เดี๋ยวเถอะ
บาก็เป็นยังเนาะ สร้างเลยค่ะรักรักรัก
สร้างเลยสร้างเลยโอ้สร้างเลย
ใส่บนนั้นเลย
ในท้ายคลิปตอนนี้ที่เรียนเลยครับผม
ไอ้บ้านจะมาต้องมาเลี้ยงข่อย
คือสีเดียง
ยังมาเลี้ยงข่อยเลย
ข่อยมาเจ้าแล้ว
กล้องแรกมันบอก
ไปตัดใจจากเจ้าแล้ว ไปตัดใจจากเจ้าแล้ว เจ้าไม่ต้องเสียใจ
บาดประมาณก็มาอ่านฟังกัน ไอ้หมอดเล่าเบาสู้ฟังมากันเนาะ เออ ไอ้หมอดไอ้
เกิดอะไรขึ้น
อันนี้แล้วเขาเจะสิมากสังกะสีให้ง่ายบ่สันปี
หมาจะไปหายางตามเต้นเขา ไม่ออกง่ายหรอก
เออ เฮาก็บ่อันนี้เฮาก็ ตั้งกล้องเนาะ โอ้ย โอ้ เริ่มจะหึ่นข้อ มาแล้วล่ะ เอ้า เอาเขาเจ้าหนีมาแล้ว นี่แน่ เอาคือว่ากันอยู่สลอสแลแต่
ตีกันวะน่ะ
เมียหน่อยเราอยู่หันแต่ว่าเมียหน่อยเราถัด
โอ้ย โอ้ยแห่งแต่ พี่ดากดมโอ้ย
เมียหน่อยอันเดี๋ยวโซเรื่องนี้ละ
หยัง
โซเรื่องเมียหน่อยบอก
สิ เขาเจ้าเปิดสังกะสีให้ไป อยากออกไปแล้ว
นี่มาแล้วคนมีกระแสน่ะ สงสัยแม่งอสงสัยอันว่าแล้วเป็นหยังคือบ่มี FC แล้วมีแต่เมียหน่อย
ฮะ
แล้วบ่มี FC แล้วมีแต่เมียหน่อยแม่เขียนข้างหน้ามีแต่เมียหน่อย
เขาบ่มีกระแส
สี่คนในสี่บอก อยู่ข้างกันกับงอหน่อยเนาะอันเขียนไปไหม
คือสิแบบ มันมีกระแส
ไม่ได้สูงงอหน่อยเนาะมีกระแสเนาะเขาเขียนนั่นผู้สาวงอหน่อยหามใหญ่สารอยู่เด้ FC พี่ยาวสารพกพื้นคุณ
เออ
ไปว่าแล้วว่าไม่คือตบกันอยู่
ก็อย่าง
ลุง ก็เลยเราไม่ใช่
<laughs>
แต่เนาะมันเป็นตบกัน เอาว่าอีกว่าอีกเป็นกำลังใจคลิป
ว่า
เออ
FC ไอ้อันเมียหน่อยบอลนี่สารสองพื้นเด้
เอาล่ะค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้สนิทคลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ